ชลิกันยมาอุสมา เตนะสมโมนเวชติเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยโมคั สัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมตุโหตานิโส นะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธา
ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
วะริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต
เรียนท่านรองผู้ว่าการการไฟฟ้าภาค1การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค คุณจรรยาวัฒนกุลที่เคารพ กับผมนายอดิศร จันลา ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณา ให้เกียรติมาเป็นประธาน ส่วนใหญ่เป็นที่ราบ มีที่สูงและเป็นภูเขา ในบางพื้นที่ มีคลองสำคัญคือ คลองบุษบง ประชาชนส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพ เกษตรกรรม ทั้งนี้ได้มีการจ่ายไฟ กระแสไฟฟ้าขัดข้องให้กับราษฎรครั้งแรก เป็นอุตสาหกรรมในพื้นที่ อำเภอชนแดนและอำเภอวังโป่ง กระทั่งปี 2562 ได้รับจัดสรรงบประมาณ จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในการออกแบบและก่อสร้างอาคารสำนักงาน2ชั้น ในพื้นที่ตั้งเดิม โดยงบประมาณ กว่า 13 ล้านบาท
ท่านผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดอาคารสำนักงานใหม่ ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาอำเภอชนแดน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั้น ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ใช้ที่ทันสมัย ก็ต้องขอฝาก พนักงาน ต้องช่วยกันดูแล ความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของทรัพย์
ยันโต วัง โมเลส กยานังนันตโนเอวังตวังชโย อิจยาจะชยมังคะเล
ปังเกสีเสปทวิโป จากัมมังปทาทินังปทา
ในส่วนของการให้บริการการไฟฟ้าภูมิภาคสาขาอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
จะสุเยทังพรหมจาริสุปทาทิมังปทาทินังปทาทิตปัน
เรียนมองกล้องนี้นะครับ1 2
ปกติจะอยู่ด้านนอกแล้วหันหน้าไปทางนู้น
มีอะไรแนะนำลูกค้า ของธนาคารของเรา
ค้างค่าไฟอยู่
แต่ว่าได้เลยครับ นี่สามารถแบบไม่ต้องมีอะไรได้ ให้ศูนย์บริการมีว่าบางทีประชาชนมา ยังใช้ไม่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะ ต้องเปิดให้บริการอยู่ครับพอต่อไปใช้ได้เหมือนแบงก์นะ
แอปมันง่ายมากนะ มันก็แค่ไปลงทะเบียนเฉยๆที่เหลือมันก็ขึ้นนั่นเอง
ครับใช่ใช่ผมก็ใช้ผ่านแอป
มันสำคัญตรงที่ไม่ค่อยมีตังค์
มิเตอร์ที่รับบริการต่อมิเตอร์ใหม่ครับ ต่อมิเตอร์ก็ บอกก็มีบอกค่าธรรมเนียมมิเตอร์ขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้ค่าประกันมิเตอร์ อะไรที่ง่ายๆนะเขาเปิดดูในผัง GPS ได้เลย มันก็ประมาณการได้เลย ก็พยายาม
ก็นะครับ1 2
ไลค์หน่อยครับไลค์หน่อยครับ
1 2ขออีกภาพครับ1 2
เจริญงอกงามเนาะ
ครับผม ฝั่งนี้เหลือเพียบเลยครับ มาฝั่งนี้ครับ ขอกล้องนี้ครับหนึ่งสองขออีกภาพครับหนึ่งสอง